สวัสดีครับลูกเพจครับเสียงนี้คือเสียงลุงอู๊ดอีจันนะครับตอนนี้นะครับเข้ากันมาแล้วยัง ลูกเพจเข้ากันมาแล้วยังสวัสดีครับ17ท่านครับสวัสดีครับ นะครับลุงอู๊ดอีจันนะครับตอนนี้นะครับพร้อมทีมโรงครัว นะครับได้ นำกำลังมาตั้งโรงครัวช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นครั้งที่สองในรอบเดือนนี้นะครับเนื่องจากได้รับอิทธิพลฝนตกช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมวลน้ำมหาศาลได้ไหลเข้าท่วมอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับลูกเพจ ตอนนี้นะครับ ได้รับการร้องขอทางทีมลุงอู๊ดอีจันและทีมอีจันนะครับ มูลนิธิเพชรเกษมนะครับก็ได้รับการร้องขอจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับและ นายกเทศมนตรี
เทศบาลตาลเดี่ยว
เทศบาลตำบลตาลเดี่ยวนะครับขอสนับสนุนโรงครัวเนื่องจากในพื้นที่น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับปริมาณน้ำมามากกว่ารอบที่แล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับและระดับน้ำในขณะนี้ยังมีน้ำไหลมวลน้ำไหลชุดที่สองหรือก้อนที่สองมวลน้ำที่สองนะครับ ไหลบ่ายังมาไม่ถึงที่นี่นะครับครั้งที่แล้วลุงอุ๊ดจำได้ว่ามาน้ำที่ข้ามมาสะพานตรงเทศบาลตาลเดี่ยวยังสูงไม่ถึงขอบสะพานนะครับ แต่ครั้งนี้น้ำถึงขอบสะพานเลยแต่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็อยู่ตรงนี้อยู่ต่อหน้าลุงอู๊ดคอยต้อนรับนั่งใจจดใจจ่อรอโรงครัวเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับได้มีข้าวกินในวันพรุ่งนี้นอกเหนือจากหน่วยงานราชการที่ทำกันอยู่แล้วแต่ก็ไม่เพียงพอเนื่องจากน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างนะครับลูกเพจนะครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าสักนิดหนึ่งว่าสถานการณ์เป็นเช่นไรในขณะนี้ครับท่านผู้ว่าครับ
ครับ
ท่านรองผู้ว่าครับ
สวัสดีครับลูกเพจนะครับผมชัชวาลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะต้องขอบคุณทางมูลที่เพชรเกษมทางลุงอู๊ดมากๆเลยฮะที่ได้เข้ามาช่วยเราเป็นครั้งที่2ในรอบเดือนนี้นะครับสถานการณ์ นี้เนี่ยเกิดจากเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนวานเนี่ย ฝนตกเยอะมากที่หล่มเก่าที่ตาดกลอยประมาณ200มิลลิเมตร มวลน้ำที่หล่มเก่าเนี่ยมีอยู่ประมาณ14ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะตอนนี้ทยอยไหลเข้ามาที่ จากอำเภอหล่มสัก แล้วก็ตอนนี้เริ่มท่วมเข้าในพื้นที่แล้ว นะฮะตอนนี้ทางราชการเองเนี่ยก็ได้พยายามเข้าให้ความช่วยเหลือนะครับเราก็มีการจัดตั้งโรงครัวแต่ว่ามันก็อาจยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นก็เลยได้ประสานกับทางมูลที่เพชรเกษมให้มาช่วยสนับสนุน ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางมูลที่แล้วก็ทีมงานจริงๆขอบคุณอู๊ดจริงๆว่า เราราชการเราเนี่ยเราได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะฮะจากทางมูลที่ก็อยากจะให้ พวกเราเนี่ยนะฮะชาวเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะทางเพจมากๆทางลุงอู๊ดมากๆเลยนะตอนนี้ผมมารอตั้งแต่ตอนหัวค่ำพอทราบว่าลุงอู๊ดมาเนี่ยผมดีใจมากนะฮะผมก็มารอเนี่ยมารอกับท่านนายกท่านสจ
นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
นะฮะ
ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับลูกเพจครับรวมถึงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์นะครับท่านก็ได้มาคอยผมตั้งแต่หัวค่ำอยู่กับประชาชนตั้งแต่เริ่มน้ำท่วมเลยดีกว่านะครับโดยเฉพาะท่านรองแล้วก็หน่วยงานราชการในท้องถิ่นนะฮะช่วยกันโดยตลอดนะครับแต่ลุงอุ๊ดจะบอกว่ารอบนี้น้ำมันขึ้นจู่โจมมาถึงโรงครัวแล้วนะครับนี่น้ำขึ้นมาถึงนี่แล้ว โรงครัวลุงอุ๊ดจะตั้งได้หรือเปล่าลูกเพจนี่นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวลุงอุ๊ดจะพาไปดูน้ำข้างหน้า นี่นะฮะ นี่นะครับ ท่วมหมดแล้วนะครับ ท่วมหมดแล้วหลายตำบลหลายหมู่บ้านมวลน้ำมหาศาล นี่นะครับ ครับสวัสดีครับ นี่นะครับลูกเพจครับตอนนี้นะครับท่วมหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เห็นสภาพ น้ำท่วมที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มวลน้ำนี้มาจาก ตะกลอยนะครับมาจากตะกลอยมาจากหล่มเก่าลงมาที่หล่มสักตอนนี้มาแค่ครึ่งเดียวยังมาไม่หมดนะครับ ทางจังหวัดได้ประสานกับทางกรมชลประทานเพื่อรวบรวมข้อมูลหาข้อมูลนะครับ นี่นะครับท่วมหมดแล้วนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งท่วมไป <coughs> ลุงอู๊ดอีจันลงพื้นที่ที่นี่อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งท่วมไปแล้วก็มาท่วมซ้ำสองอีกนะครับวันนี้นะครับลุงอู๊ดอีจันนะครับได้นำทีมครัวทรัพยากรบุคคลเรือท้องแบนนะครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิเพชรเกษมลุงอู๊ดอีจันเพจอีจันน้องนักข่าวของอีจันนะครับลงพื้นที่ที่นี่นะครับมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่นี่เป็นครั้งที่สองในรอบ เดือนนี้นะครับตอนนี้นะครับตอนที่ลุงอู๊ดขับรถมานะครับก็ได้มีฝนตกมาตลอดทางเลยตั้งแต่จังหวัดสระบุรีนะครับเข้ามาจนถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ยังมีฝนตกอยู่ เราภาวนาว่าขอให้ด้านบนเขานั้น นะครับไม่มีฝนเพื่อที่จะลดปริมาณน้ำทำให้ประชาชนได้ ไม่เดือดร้อนมากนะครับนี่นะฮะ ให้ลูกเพจ อีจันนะครับได้เห็นกันว่า ครัวมีความสำคัญ ของผู้ประสบภัยจริงๆนะครับผู้ประสบภัยก็หิว ผู้ที่ช่วยเหลือก็หิวนะครับ ข้างในโน้นนะครับไฟฟ้าตัดหลายหมู่บ้านแล้วนะครับเนื่องจากน้ำท่วมสูงย้ายมิเตอร์ขึ้นสูงนะครับสูงจนไม่รู้จะสูงยังไงก็ต้องตัดนะครับพอตัดประชาชนก็ไม่สามารถหุงหาอาหารได้ทำได้ก็ต้องพึ่งครัวข้าวกล่องนะครับเราก็ต้องเสิร์ฟ ลุงอุ๊ดกลับมาจากจังหวัดน่าน ได้พักแค่2 วันเองนะครับลูกเพจเราสังคมอีจันทุกคนมาร่วมอนุโมทนาบุญกันมาสาธุบุญกันเราปรุงอาหารมื้อเช้าพรุ่งนี้7 โมงเช้า ปรุงสุกพร้อมเสิร์ฟให้กับผู้ประสบภัยโดยทันทีเลยครับท่านรองผู้ว่านะฮะ นี่นะฮะ ส่งกำลังใจมาให้โอ้ลูกเพจส่งกำลังใจหลายคนเลยขอบคุณมากนะครับลูกเพจ <coughs> ลุงอู๊ดเองก็เสียงเสริงหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะฮะแย่ๆหน่อยนะครับแต่ก็สู้นะครับผู้ที่ประสบ อุทกภัยตอนนี้นะครับลำบากกว่าพวกเรานะครับ น้ำตานองหน้าน้ำมาซ้ำสองรอบนี้หนักกว่ารอบแรกเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับชัดเจน ลุงอู๊ดเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ก็พบว่าปริมาณน้ำสูงกว่ารอบที่แล้วจริงๆนะครับและยังมีทีท่าว่าสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมฮะท่านรองผู้ว่า
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ท่านรองครับผมสอบถามจากข้อมูลจากกรมชลประทานที่ทางท่านรองผู้ว่าได้มีข้อมูลอยู่ว่า
ครับ
มวลน้ำทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะฮะ
14 ล้านประมาณ14 ล้านจากลมเก่า
จากหล่มเก่า14 ล้าน
14 ล้านลูกบาศก์เมตรใช่
ลูกบาศก์เมตรนะครับไหลลงมาสู่อำเภอหล่มสัก
ใช่
ตอนนี้ยังมาไม่หมด
มาทยอยมาเรื่อยๆ
ทยอยมาเรื่อยๆคาดการณ์ว่า มวล
ตอนนี้น้ำลมเก่าหมดแล้ว
น้ำลมเก่าหมดแล้ว
แต่ว่ามันจะทยอยผ่าน
อ๋อระหว่างทาง
ใช่ระหว่างทางจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ภาวะปกติเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ43หรือ44 ชั่วโมง
อ๋อ44 ชั่วโมงนะฮะ
ใช่
นี่คือได้การประเมินร่วมกันทำงานบูรณาการร่วมกันกับทางกรมชลประทานนะครับให้ข้อมูลมาก็หมายความว่าพรุ่งนี้มวลน้ำอาจจะสูงขึ้นอีก
กรมชลประทาน จากการคาดการณ์ของกรมชลเนี่ยประมาณตี 2เนี่ยจะพีคสูงสุด
อ๋อตี 2คืนนี้
ตี 2คืนนี้
อ๋อตี 2คืนนี้จะพีคสูงสุด
จะสูงกว่าที่เห็นอยู่ประมาณสัก 30-40 เซน
โอ้ หมายความว่ายังสูงอีกประมาณ1ไม้บรรทัด
ประมาณนั้น
โรงครัวลุงอู๊ดก็คงจะไม่รอดเหมือนกัน
จะช่ำๆหน่อยของลุงโอ๊ต
แต่อ๋อจะช่ำๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็สู้เพื่อผู้ประสบภัยนะครับเลยตอนนี้เราลงของเสร็จแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราก็จะตั้งครัวแล้วนะฮะ ติดเตากันเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามื้อแรกพร้อมเสิร์ฟนะครับ ซึ่งคุ้นเคยดีกันอยู่แล้วตรงนี้นะฮะ จากอาทิตย์ที่แล้วก็ได้มาทำครัวตรงนี้เช่นกันนะครับ แต่ขอบอกนะฮะลูกเพจฮะน้ำขึ้นมาหมดแล้วตอนนี้น้ำมาแตะขอบโรงครัว
เดี๋ยวจะช่ำๆมาแล้วนะ
ช่ำๆแล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว
ช่ำเหมือนท่านรองบอกเลยเนี่ยช่ำๆแล้วเริ่มซึมไหลขึ้นปูนแล้วลูกเพจนะฮะแต่คงคิดว่าประเมินแล้วว่าไม่เยอะ ไม่สูงมากไปกว่านี้อีกหนึ่งไม้บรรทัดแต่ของเราหนึ่งไม้บรรทัดของเราแต่ของชาวบ้านหนึ่งไม้บรรทัดนี่คือเดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่ม นะฮะ นี่นะฮะ
บางบ้านที่นอนแช่อยู่
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับลุงอู๊ดพูดไม่ได้อ่านคอมเมนต์ลูกเพจเลยขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณหัวใจนักสู้ผู้เสียสละแปะใบเขียวสวัสดีครับเราฝันน้ำเหนือมาโอ้นะครับขออย่าให้มาเยอะเลยครับมาได้แต่อย่ามาเยอะ พี่ฝนน้องฝน หรือ
หมดแล้วหมดแล้วหมด
นะมาได้แต่อย่ามาเยอะ มาเอาแค่ให้เกษตรกรได้ทำไร่ทำนานะครับแต่มาเยอะแล้วประชาชนเดือดร้อนนะครับดูข้างนอกนะครับน้ำจะท่วมสูงมากเลยนะครับ โอเคนะครับลูกเพจครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เรามาติดตาม มื้อแรกกันนะครับ <coughs> นี่นะฮะจะเห็นว่าทุกคน นะครับ จะรู้ นะครับว่า อะไรวางตรงไหนจัดการตรงไหนนะครับ สังคมอีจันนะครับขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยใครเป็นผู้ประสบภัยอยู่ในพื้นที่บ้างคอมเมนต์เข้ามาเลยฮะทักเข้ามาเลยนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับมารับข้าวกล่องนะครับเราจะทำข้าวกล่องเสิร์ฟนะครับจุดไหนเข้าไปไม่ได้นะครับออกมาไม่ได้เราจะนำเรือเข้าไปส่งให้ถึงที่นะครับลูกเพจครับ โอเคนะครับลูกเพจครับ วันนี้ลุงอุ๊ดขับคันแดงนี้มาเองเลยนะครับลุงอุ๊ดขับมาจากกรุงเทพ มือเดียวขับมาเองถึงที่นี่ เพื่อที่จะได้รู้ว่า เดือนนี้เราออกภัยพิบัติมาหลายรอบแล้วออกช่วยเหลืออุทกภัยมาหลายรอบแล้วอยากรู้ว่า ลูกน้องเราเขาเหนื่อยแค่ไหนในการขับรถลุงอุ๊ดเลยบอกว่าวันนี้ลุงอุ๊ดขอขับเอง <laughs> การขับต้องมีใบขับขี่นะครับลุงอุ๊ดมีใบขับขี่ท3นะท2ท3มีหมดเลยนะครับโอเคนะครับ เลื่อนเก็บก่อนเลย เดี๋ยวรายงานปภส่วนปภกทมด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับก็ยังมีทีมงานของลุงอู๊ดทีมงานปภอยู่ในเพจด้วยเหมือนกันเป็นลูกเพจเนี่ย ที่ไหนเดือดร้อนเจอลุงอู๊ดที่นั่นใช่เลยครับ ประชาชนจะไม่อดไม่ลำบากห้ามลำบากนะครับถึงจะไม่ทั่วถึงยังไงก็จะดันให้ทั่วถึงนะครับนี่ฮะ โอเคนะครับลูกเพจครับลุงอู๊ดขออนุญาตลงไลฟ์เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้านะครับลูกเพจเรามาติดตามโรงครัวและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ซีซั่น2นะครับซีซั่น2จริงๆซึ่งเราไม่อยากให้เกิดซีซั่น2เลยนะครับลูกเพจครับโอเคนะครับลูกเพจสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ส่งลูกเพจเข้านอน เพื่อให้ลูกเพจได้รับทราบว่าในประเทศไทยนี้ตอนนี้ยังมีประชาชนประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับอย่างนี้เขายังเรียกเป็นอุทกภัยน้ำท่วมยังไม่เรียกภัยพิบัติถ้าภัยพิบัติจะเป็นภัยขนาดใหญ่ถึงเรียกว่าภัยพิบัติโอเคนะครับลูกเพจครับราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ